อีกหนึ่งเรื่องเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันก่อนไปเที่ยวไปชิมก่อนที่จะทิ้งท้ายช่วงเบรกเป็นข่าวเนี่ยนะที่จังหวัดพิจิตรครับจังหวัดพิจิตรเนี่ยหลายครั้งเราก็นึกถึงแต่ส้มโอนะครับแต่ปรากฏว่าที่นี่เขาก็มีในส่วนของมะยงชิดกันด้วยอาจจะน่ารับประทานขนาดไหนไปดูกันครับ
อ่า
นี่นะฮะเราพาไปที่สวนนะครับมะยงชิดนะฮะ
อ๋อ
โดยทางด้านของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรนะครับเขาก็นำส่วนงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะฮะไปติดตามสถานการณ์เกษตรกรผู้ปลูกมะยงชิดที่อำเภอสากเหล็กมีเกษตรกรผู้ปลูกกว่า สองพัน ไร่ครับโดยในวันนี้ครับลงพื้นที่สวนทรัพย์ทวีหมู่ที่เจ็ดตำบลวังทับไซอำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรพบว่าตั้งแต่ช่วงต้นฤดูการมะยงชิดสวนทรัพย์ทวีใช้วิธีเร่งการออกช่อดอกและออกผลพร้อมการติดไฟในทรงพุ่มที่ต้นมะยงชิดในช่วงตอนกลางคืนตัดแต่งกิ่งเตรียมต้นและใบให้พร้อมทำให้ทางสวนได้ผลผลิตในช่วงแรกก่อนใครนะครับและได้มะยงชิดผลเท่าไข่ไก่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ลูกต่อกิโลกรัมขายส่งขายปลีกทางออนไลน์ได้ราคาสูงในพื้นที่ สิบสี่ ไร่ที่ปลูกทั้งหมดมะยงชิดรุ่นแรกที่เก็บขายไปแล้วสร้างรายได้มากกว่า แปดแสน บาทนั่นเองครับ
คุณดูลูกสิน่ารับประทานมากใหญ่มากแล้วก็คือแบบเห็นอย่างนี้แล้วน้ำลายสอเลยทีเดียวนะคะสำหรับในส่วนของการส่งเสริมการตลาดค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรเปิดเผยว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรเนี่ยได้กำหนดงานมหกรรมของดีเมืองพิจิตรประจำปี
ใหญ่มาก
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะจัดกันในวันที่ สิบหกถึงสิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะที่สนามกีฬาจังหวัดพิจิตรค่ะเพื่อให้ผู้ผลิตนั้นได้มีโอกาสจำหน่ายผลผลิตให้แก่ผู้บริโภคโดยตรงโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางสร้างอำนาจการต่อรองราคาแล้วก็สามารถการทำการขยายตลาดได้เพิ่มมากขึ้นส่งเสริมอาชีพแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับประชาชนในจังหวัดพิจิตรแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็มีการถ่ายทอดเทคนิคการปลูกดูแลการบำรุงรักษาพืชสวนผลไม้ของจังหวัดพิจิตรรวมไปถึงสืบทอดภูมิปัญญาในท้องถิ่นแล้วก็มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดนะคะซึ่งภายในงานก็จะจัดให้มีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยทีเดียวชิมช็อปแชะกันอย่างจุใจงานนี้เที่ยวก็ฟรีชมก็ฟรีชิมก็ฟรีแต่ต้องมีซื้อกลับบ้านอย่างแน่นอน